พี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็ ค่อยค่ำลงแลงสิมาหาสาวหมู่ พี่น้องเอ้ยเฮ้อ คนหลายแถวบ้านนี่โอ้ย กระปั๊มอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> พากันเฮ็ดหยังอยู่เด้เซลอยู่ เอิ้น <laughs> เสียไปใช้นั่น เออ ไปใช้ <laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยพากันเตะจะสวด <laughs> พากันหนีไปแล้ว โอ้ย ใช่พี่น้องเอ้ยไปไปแล้ว <laughs> ใช่น่ะไปไว้แท้ โอ้ย เนาะ ย่านกันบ่ไปใช้ไปแล้ว แต่ก็โคบไปแล้ว บ่กล้ามาพี่ เจ้าบ่ย่านข่อยบ่เจ้าน่ะ ฮะ ให้บ่ย่านให้กินขนมเอา
อ่ะกินน้ำไหม
นี่ เฮียนเอา โอ้สบายดีน้องโม ไปใช้บ่แล้วเพิ่นมายังน่ะมาลิ้นบ่
โดยเพิ่นมาหลินบ่มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณ
โดย
<coughs> เพื่อนเจ้ามีสัญญาณบ่
บ่ เฮาก็บ่มีสัญญาณคือกัน โทรศัพท์เฮาบ่ได้ใช้สองมื้อ
เลย จ้าอีหลาน้อย ตาตูบแท้ พี่น้องเอ้ยเป็นอะไร เพิ่นบ่ได้ให้บ่ได้ฮ้องบ่
บ่
พี่น้องเอ้ยพาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
ได้ชังกินซะหมู่มื้อนี้
เฮากินกับต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกโตเพิ่นเอาเงินให้เฮามื้อนั้นแหละ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซื้อหยังแน่มื้อนั้นน่ะซื้อแล้ว
เฮาไปซื้อข้าวเปียกกะเฮาไปซื้อซี้น
พี่น้องเอ้ยชิ้นหยังชิ้นงัวชิ้นควายนี่
ซี้นหมู
โดย <coughs> มีตู้เย็นบ่ใส่เฮือนซานเจ้า
บ่เฮาขึ้นไปแม่นอยู่เทิง
ไปฝากเพิ่นไว้
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้า กินอันน่ะกินข้าวสิเล็กบ่ลูกเจ้า
กินข้าวเหม็น กินข้าวเม็ด
เขาจะซื้อข้าวซิลิเล็กมาให้พี่น้องเนาะ
เขาชีแหลงมันบ่กินดอก
บ่กินบ่
โดย เฮาป้อนมื้อหน้ามันยังไห้
กินข้าวเม็ด
โดย กินข้าวกับไข่
กับไข่กับหยังไปสิเนาะ
โดย
ตะกี้ คือเห็นว่าเพิ่นกินข้าวกินเล็กคือก็เลยว่าซื้อมาเพิ่นกินตั้งแต่ยังน้อยผมบ่
โดย
จักเดือนนะสมมุติ
5 เดือนปลาย ก็สิเข้า6 เดือนแล้ว
โดย โดย พี่น้องเอ้ย5 เดือนกว่าๆจะอีละ จะอี จะอี <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะผู้ เด็กน้อยก็ลายอยู่พี่น้องเอ้ยใช้ไปใช้บ่ได้ล่ะบ่กินบ่ขนมน่ะ
ก็ขึ้นไปเทิงหมด
เซลอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่ เพิ่นพากันมาลิ้นมาหัว จักโมงพาลูกนอนจักโมงน่ะ
เฮาเขานอนแล้ว ปกติเฮาบ่ได้ออกมาอันน่ะเฮาออกมาหลิ้นนำหลาน
หลานเพิ่นมาลิ้นนะเมื่อกี้นี่บ่
โดย
ตกใจอยู่บ่ข่อยมาค่ำ
เฮาบ่จื่อรถแหล้ว
บ่จื่อฮอดรถเลย
โดย
แม่นอยู่บ่ว่ารถเป็นรถอ้าย
โดย
<laughs>
จนถามน้องลัน น้องลันเพิ่นจื่อเด้
บ่เตียงก็ไปทั้งหลายหม่องหลายบ่อนพี่น้องเอ้ยไปพร้าวมาพร้าว ก็เลยน่ะ มาหาเพิ่นเนาะ ตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยก็เอา ข้าวน้ำซ้ำปลาพี่น้องเอ้ยแนวกินแนวอยากหั้นแหละ มาให้ทาง ของอีหล่าแน่กับของแม่แน่พี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อช่วยกัน <coughs> จ้าโอ้ บ่ค่อยให้เนาะเพิ่นก็เนาะ
โดย
ยังดีแต่ว่าเพิ่นฮู้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นให้นี่พอแฮง แล้วลูกเต้าก็ อยู่พี่น้อง บ่ค่อยมีไผนั่นนะ ค่ำมืดมาแล้วก็นอนเฮือนไปเฮือนมัน ยามหนาวนี่ก็ถ้าจะเก่าเด็กน้อยนี่อยากให้ ยังใครนี่แต่มีฟืนมีไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยังงอยหยอดเหยียดอยู่ มาพี่ล่ะ
มาพี่ปู
มาพี่
อยากกินขนมมาพี่
มาพี่ก็อยากกินขนม หลานเฮือนใกล้เนี่ยเนาะ
หลานลูกของแม่นะ
ลูกของแม่
โดย
ลูกของแม่เจ้านะ
โดย
มันบ่แม่นหลานได้อซั่นน้องได้อซั่นน่ะ
หลาน
เอ้าคือว่าหลานว่าลูกของแม่
อันน่ะลูกของแม่เลี้ยงเอาเด้
ลูกไม่เลี้ยง โอเคโอเค
ลูกของ อ้าย อ้ายเป็นลูกของเรา
อืม อืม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  เฮ้ยเนาะแต่ว่าพี่ล่ะกินบ่ขนมนะ มีแต่คนเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องในยามนี้ก็อยู่ยาก
ว่านี่ก็เป็นไข้มัน
เจ้าหัน
โดย ทั้งเด็กน้อยแหละ
เด็กน้อยน้องน้อยก็เป็นไข้พร้อม
โดย โดย
แต่มื้อนั้นน้องบ่ได้เช้าบ่ซั่นน่ะ
ยังเขาเป็นออกมาอีก
อืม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  บ่ได้เอายาหยังให้เพิ่นกินบ่
แม่เราไปซื้อยาให้
โอ้ <coughs> เย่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  <laughs> เด็กน้อยเป็นหวัดเป็นไอหลายช่วงนี้พี่น้องเอ้ยพยายามอย่า เข้า หม่องเล่งมั่วสุมกันเพราะว่าจักไผเป็นไข้เป็นหนาวนี่ น้องรัน น้องรัน มาพี่ มาพี่สบายดีก่อนไว้ สบายดีพี่น้องก่อนไป
อ้าวสบายดีหมดผู้คน
โดยสบายดี
เกือบก็บ่ใส่
พี่น้องเอ้ย
นี่บอกเกิดมีอยู่บ่
<coughs> นี่บ่แม่
โดย
สบายดีแม่
โอ้สบายด
โดีย
โอ้ยตากระโปได้เด้อ
เอ้าสร้างว่าจะมาตาปูตาเป่าแล้วปัน
ไปเก็บขี้เหล็กลูกเอ้ย
บ่
เก็บขี้เหล็กไปขายเก็บขี้เหล็กต้มแล้วไปขายตลาด
อื ม อืมอืมอืม
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืมอืม
แล้วยุงก็ไปกัดซะ
ยุงกัดตาปูเลยบัดนี้
แม่น ตาโปกกัดแต่มื้อคืนนี่
โอ้ย
เมื่อคืนนี่ต้มขี้เหล็กจนบ่ายโมง2 โมง
อืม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 
ปั้นขี้เหล็กแล้วก็ห่อยานางกับหลาน
อืม
เอาลงตลาดมื้อเช้านี้
โดยโดย
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
กันบ่หาก็บ่มีแนวกิน
โดยโดย บ่หาก็บ่ได้เนาะ
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมีแต่เลี้ยงหลานหมดบ่เตียงเอ้ย
อื ม <laughs>
มี
พี่น้องเนาะ
แต่ผู้บ่มีพ่อมีแม่เลี้ยงหลานกำพร้ากำพร้อยแม่เฒ่านะ
อืม
ฮักโอ้ย
เอ้าพี่น้องกับบ้านนี่เป็นแต่เมื่อยแท้
เมื่อยแล้วเจ็บตาไปบ่ได้มันพักผ่อนมื้อนี้มื้ออื่นบื้นไปอีก
<laughs> เออ เอ้ยเนาะ
ทางนั้นลักดีทางนั้น
แต่เมื่อยแต่มินขนาดกินข้าวแลงได้ไหมตู้มื้อนี้
โอ้ยกินแล้ว
อืม
ไปซื้ออันจำเอ็นหันแล้ว
อืมอืมอืม
เตาลีมาเสือเพิ่น ช่วยเสือ100,000จะไปซื้อจำเอ็นมาสู่ร้านกิน
บ่รีบ่มามื้อนี้
แม่น มาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแน่ก็เธอเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ช่วยเพิ่นเห็นเสือ ที่ต้นผู้บ่มีแม่หั่นแหละ น้องบิ้งน้องเมะหั่นแหละ
โดย
ไปหาพาหลานไปหาคันปล่อยแต่เข้าไปผดแต่เด็กน้อย ที่เล็กคันอยู่ใกล้ใครไป
จะคุมเอาเนาะ
แม่ ว่านนี่ก็ไป คู่คนแล้วก็ มาต้มว่านนี่คืนนี้ได้ชามหม้อ มาปั้นได้50 ปั้น
โดยโดยโดย
ขายปั้น2,000 3 ปั้น5,000ขายข้าวหา เพิ่นหันซื้อข้าวซื้อของกินมากิน
พี่น้องเอ้ย เอาอันบักหลามาหาระเบาหาหิวอันนี้มาให้สามูแน่ พี่น้องเอ้ยมาพี่มาพี่ มาไว้มาไว้ บ่เตียงซื้อข้าวซื้ออีสังมา
อันนี้ไปกู
ลูกเราพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เป็นพุงเป็นเพิดเอาบักละโดย
หาเป็นเพื่อทั้งหมดแล้ว
มา อ่ะ อันนี้เอาเข้านี่ครับอึ๊บ ยังอยู่ เอา
เอาอันนี้ เอาอันนี้ เอามือเอามือ
ได้บ่โอเค
ได้แหละ
ไปเป็นแล้วบักละบัดนี้ยังอยู่ยังอยู่ไปรถไปรถไปเอาไปไว้ก่อนแล้วจังมา เอาอีก เอามาเอาอีกบัดนี้เอา เอาขนมมันนี่เดี๋ยวเอาสิให้เจ้ากินอันจน ปั่นกันกิน อ่ะไปปั่นกันเด้อผู้ละห่อแล้วพวกละแล้ว ปั่นกันปั่นกัน อึ๊บ ไป พี่น้องเลย โอ้ย
อย่าพึ่ง
นี่จะข้าวจุ่มข้าวเจ้า ยังนี่ล่ะ สบายดีนะ โอ้ย พี่น้องเลยข้าก็แตกชวดอยู่เมื่อกี้นี่ ป๊บพี่ช้างนี่ย่านบ่ย่านตะบ้าสบ่ พี่น้องเลย ถ้าก็หึ่นหึ่นอยู่อ่ะแกกินขนมหัน นี่บ่เตียงเอาพี่น้องเลยสบายเพิ่นเพิ่นจัดมาให้ ตากผ้าอ้อมลูกเต้า พวกครับ สบู่อหยังต่างๆแล้วก็เพิ่มเพิดเนาะพี่น้องเนาะ จัดมาให้ครบเสร็จเลย โอ้มีฮอตสบู่แบนนิดผู้ ธรรมดานี่พี่น้องเนาะ น้ำยาล้างขวดนอกขวดนมน้ำยาอัน นี่น้ำยาซักผ้าก็มีเด้อของลูกเจ้าเด้อ ครบเสร็จพี่น้องแล้วก็ข้าวเจ้า เอาไว้ปรุงไว้นั่นกินสู่ลูก สู่เต้ากินพี่น้องเลย <coughs>
เอาแล้วตรงนี้
ใส่ขนมระเบ้าให้เมื่อกี้นี่ให้เจ้าเบงกันได้
เด้ เด้
บ่ได้วันนี้นี่อ่ะนี่เบงกันนี่อ่ะ ปันกันกินรถพุละห่อพุละห่อเอ้าพวกละไว้ ปันกันเจ้าน่ะ นี่ของสามมูก็มีอยู่ครบหนึ่งหั่นเอ้า ปันกัน ปัน กันกิน กินรถ แค่ปันกันกิน
ให้ปู
ปันกันรถพุละห่อพุละห่อรถหั่น
ใส่
ห้าห่อเลย <laughs> บ่ได้ไปเก็บเล็กบ่มื้อนี้
บอกเขาจะบ่ได้
บ่ได้ทอกเลย ไปเฮ็ดได้ไปหาผักขี้เหล็กบ่ <coughs> เอ้ยเนาะ อยากนอนแหละทางนี้ก็ได้หาวาบๆแหละ พี่น้องนอนจักโมงแต่เก่าหั่นน่ะ
ส่ำนี้แหละ
มันซำนี้แหละ
โดย
เริ่มเขานอนได้ซำนี้เนาะ
โดย
เงินผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้มันนั่นซื้อหยังนะจะซื้อหยัง
เอาซื้อให้กิน
ซื้อของกินของอยากมาสู่กันกิน
โดย
เอาโอเคสั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เงินของผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศคือเก่า เหลือจากซื้อเครื่องซื้อซอง
โดย
เหลือ200,000 กีบ เอาไว้ให้เจ้าซื้อนะกินนะอยากเด้อ
โดย โดย
มาสู่ลูกสู่เต้าลูกหลานนำมื้อนี้เนี่ยกินแซ่วซะอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ปันกันกินเนาะ จะคนหลานเจ้าจะคน
ร้านนี่แม่นี่นี่แม่นั่นแม่
อยู่นำกันเบิดเลยอ้าวจำไม่เท่า
ร้านน่ะ โอ้ยจ้า
โดย
เออผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
เอา
ให้ร่ำให้รวยตัวหน้าไปนี่งานนี้ตัวน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่ให้มันให้ยืนเด้อเงินคำหลั่งไหลมาเข้าทงคือเก่าได้ผู้ใหญ่เอ้ย
โดย โดย สาธุ เอาอวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นแหน่สามูอยู่ต่างประเทศพุ่นน่ะเด้อ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อเครื่องซื้อของให้ลูกให้หลาน ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอบใจเด้อ
โดย ไปฉันเอาเครื่องเอาของไปไว้บัดนี้แล้วก็ ไปพาลูกไปรับไปนอนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
นี่แหละหลายอย่างหลายอันพันแนวอยู่พี่น้องเลยมาเอาไม้ค่อยนี่
ใจ
กลับมาเด้อบัดนี้เด้อ สบายดีพวกล่ะอีนาง
ดี
โดยพี่น้องเลย
หอดเฮือนหอดซาน
โดยไปเอาคนไปช่วยเอื้อยนี่ไว้นี่พี่น้องเลย
เออ
แนวกินแนวอยาก
มื้อนะหาแต่ว่าจะเอาเงินเฮานะ เฮาผ่านว่ามีคนเอาเงินให้เฮา
อันไหนก็
พัน
เฮาผ่าน
อ๋อค่อย
แหละตื่นมาเช้ามาเฮาก็ย่างไปคนเดียว
เอาเงินให้เจ้า500,000
พัน
แล้วเจ้าฝั
บ่เฮาผ่าน
นก่อนหัน
โดย
ว่ามีคนเอาเงินให้500,000
โดย
แล้วตื่นมาจะไปเจอค่อยหันบ่
โดย
อ๋อฝันเป็นอีหลีนี่เนาะ
โดย
เอาสั่นพี่น้องเลย ฝันมันจะ10 ล้านเด้อบ่แรงเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไป มื้อนั้นลาวฝันว่าซั่น ลาวฝันว่ามีคนเอาเงินให้ 500,000 กีบ ไปเจอบ่เตียงพอดี ผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินไว้หั้นแหละเนาะ ก็เลยเอาให้ลาวพอดีพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอโตไปก่อน ไปไวมาไวพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องให้น้องโมพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด สาธุเนาะ ไป บ่เตียงกับฟ้าวๆ แน่ เพราะว่าสิไปหาทางพี่น้องเอ้ย พ่อสุขสวรรค์ แม่แก้ว ทุมเกต เพิ่นก็นัดทีมงานเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอยู่ซิโนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ย้านเพิ่นท่าเหิงเนาะ ไปก่อน บ๊ายบายพี่น้องเบิดสู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ